ในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณของพระเจ้า ที่จะปกคลุมอยู่ในท่ามกลางเราทุกคนที่นี่ โอ้ขอแผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่การครอบครองของพระองค์มาอยู่เหนือท่ามกลางเราทุกคนที่นี่พระเจ้าในเช้าวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ ฮาเลลูยา
ครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันใหม่นะครับที่พระเจ้าทรงโปรดให้เป็นวันสะบาโตพิเศษสำหรับพี่น้องทุกคน วันนี้เราจะได้ เรียนรู้กันอีกแบบหนึ่งนะครับเรียนเชิญพี่น้องนั่งลงได้เลยครับพี่น้อง ครับจากอาทิตย์ก่อนที่ผมได้แบ่งปันไปนะครับเราได้รับความรอดก็รอดโดยความเชื่อของเรานะครับเพราะว่าแต่ละคนแต่แผนการนั้นสำหรับพระเจ้าแล้วคนที่ได้รับความรอดก็คือคริสตจักร ถ้าไม่ได้มาคริสตจักรก็จะไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับสำหรับความรอดนะครับสุขภาพฝ่ายร่างกายและสุขภาพฝ่ายจิตสำคัญที่สุดนะครับฉะนั้นสำคัญฉันใดยิ่งกว่านั้นสุขภาพฝ่ายจิตวิญญาณก็สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับและก็นั่นเป็นการบ่งบอกถึงความสำคัญที่สำคัญมากที่สุดครับในการที่มาคริสตจักรที่สุดก็คือสุขภาพของคริสตจักรเพราะว่าคริสตจักรเป็นชุมชนของคริสเตียนทุกคนนะครับหรือเราผู้เชื่อได้รับความรอดแล้ว ขอบคุณพระเจ้าไม่ใช่ตัวอาคารนะครับคริสตจักรบางคนคิดว่าเป็นตัวอาคารแต่คือสถานที่นมัสการในพระคัมภีร์เดิมเรียกว่าพระวิหาร พระฉะนั้นในครั้งหนึ่งนะครับมี ธรรมจารย์คนหนึ่งครับ พยายามมาถามพระเยซูว่าธรรมบัญญัติข้อใดเป็นเอกเป็นต้นเป็นใหญ่ที่สุดเขาก็ได้รับการถามจาก คนทั้งหลายนะครับแล้วก็พระเยซูก็เลยตอบว่าจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของท่านด้วยสุดความคิดและด้วยสิ้นสุดกำลังของท่านอันนั้นคือคำตรัสของพระเยซูและก็ธรรมบัญญัติที่สองก็คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะครับกันด้วยความรักของพระเยซูเมื่อรักกันด้วยความรักของพระเยซูก็คำดำรัสที่สามของเราก็มีก็บอกว่าความรักแบบพระเยซูเป็นเครื่องหมายของสาวกของของแท้ๆของพระองค์เลยนะครับอ่านั่นคือพระบัญญัติใหม่ เรายังพูดถึงธรรมบัญญัติใหม่ที่เดิมนะสมัยนั้นนะครับฉะนั้นในระบบของศาสนามักจะนำธรรมบัญญัติมาจับผิด จับผิดแต่คนอื่นแล้วก็ลงโทษนะครับตามการกระทำผิดคนนั้นเช่นเอาหินขว้างบ้างดูถูกพ่อแม่ของคนนั้นบ้างด่าพ่อแม่คนนั้นบ้างคนที่ล่วงประเวณีก็โดนด้วยไปไปบ้างนะเป็นต้นว่า แต่พระบัญญัติของพระเยซูเป็นบัญญัติใหม่ในยุคของเรานะครับซึ่งนำมาด้วยความรักนะครับการเรียกร้องให้กลับใจใหม่เพื่อรับการยกโทษการให้อภัยการกลับใจการเริ่มชีวิตใหม่โดยความรักของพระองค์นะครับฉะนั้นก็ในสิ่งนี้ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงธรรมบัญญัติใหม่ของพระเยซู มีก็จงอธิษฐานนะครับแล้วก็เมื่อ มีผู้ข่มเหงท่านแม้ว่าผู้ที่รักท่าน จะได้บำเหน็จอะไรถึงพวกเก็บภาษีก็ยังกระทำอย่างนั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมอ่านพระคัมภีร์บทที่ห้ามัทธิวไว้ว่า <laughs> เดี๋ยวพูดไม่ถูก พระคัมภีร์บทที่ห้าข้อสี่สิบสี่แล้วกัน ศัตรูของท่าน และจงอธิษฐานเผื่อข่มเหงท่าน คำคำเริ่มต้นของพระคัมภีร์ว่าไงเขาบอกว่าจงรักศัตรูของท่าน นะครับและจงอธิษฐานเผื่อผู้ที่ข่มเหงท่านแม้ว่าท่านรักผู้ที่รักท่าน แม้ว่าท่านรักผู้ที่รักท่านจะได้บำเหน็จอะไรถึงพวกเก็บภาษีก็ยังกระทำอย่างนั้นไม่ใช่หรือพระเจ้าอวยพรนะครับ